โอเคครับผมก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอาทิตย์ทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมครับ Kafli Channel นะครับผม คือวันนี้ก็เป็นวันที่ผมจะบอกว่า หลังจาก คลิป ที่แล้ว คลิป กลับโรงเรียนไปโรงเรียนจะบอกว่า ผมไม่ได้ไปครับ ที่ผมลงไปเมื่อวันที่ เมื่อลงไปแล้วเมื่อ3 สัปดาห์ก่อน คือเป็นเดือนประมาณเดือนกุมภานะครับผม ปรากฏว่าเขายังไม่ให้ไปเรียนเพราะว่า ด้วยสถานการณ์ไวรัสโคโรนาก็ยังไม่ให้ไปจนวันนี้เป็นวันที่แบบว่า จะดีใจเป็นวันที่ผม ไม่ได้ไปเรียนตั้งแต่วันกุมภามีนาตั้งแต่มีนาเลย ตอนนี้ก็มีนะวันที่ที่ผมถ่ายคือวันที่12แล้ว ผมจะบอกว่า คือสถานการณ์เนี่ยสมุทรสาคร เขาประกาศว่ายังไปได้แต่ ผู้เขาคำสั่งผู้ว่านครปฐม วันนี้ผมจะบอกว่า <laughs> ได้ไปโรงเรียนแล้วครับทุกคน คือวันนี้เป็นวันที่ผมได้ไปโรงเรียนได้ด้วยนะครับ วันที่ผมถ่ายคือ ไปโรงเรียนคือวันที่15นะครับผม คนอาจจะงงว่าเอ้าพี่ไปได้ไปเรียนแล้วก็คือจริงๆ เขาไปได้แต่ยกเว้นตำบลนาดีแล้วก็ท่าทรายครับผมแล้วก็อำเภอเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม ผมได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับทุกคนวิ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพจก่อนนะครับผม คือตอนนั้นผมเรียนโรงเรียนตอนนั้นผมเรียนออนไลน์เป็นวันศุกร์เมื่อคาบ5แล้วครูก็บอกว่า วันที่15ได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวให้ดู นี่เปิดเพจแล้วนะ นี่นะครับ แต่ผมขอไม่ เซ็นเซอร์โรงเรียนแล้วกันเนาะ ขอไม่เซ็นเซอร์โรงเรียนนะ นะครับขอไม่เนี่ยผมโรงเรียน เนี่ยเขาบอกแล้วนะว่าให้ไปโรงเรียนนะครับผม เลือกเดี๋ยวให้ดูกล้องโฟกัสหน่อยครับผม ตรงนี้อาจจะเห็นนะ ผมเปิดนี่ผมเปิดแฟนนี่หว่า นี่นะครับนี่ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับทุกคนไม่เที่ยก็จะทำจัดคลิปนะก็ เดี๋ยวจัดครับเดี๋ยวผมทำแยกผมทำอันนี้เลยครับผมเดี๋ยว ผมจะทำงานเคลียร์งานให้หมดก่อน นะครับน่าจะวันพฤหัสเสาร์นะผมจะเคลียร์ พวกวันเสาร์ตอนเย็นนะครับเจอกัน โอเคตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ อะไรวะ ประมาณ 11:33 นะครับผมก็ ยังเขาบอกว่า ผมจะยังไม่เคลียร์อันนี้ให้หมดก่อนเพราะว่าผมจะเคลียร์วันนี้วันเดียวเลยวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะเอาไว้ข้างล่างแล้วจัดตารางสอน ก็เตรียมบอกทุกว่า ทุกอย่างครับผม ลิ้นพันกัน ตอนนี้ก็ตามงานให้ คิดว่าน่าจะหมดนะได้ไม่น่าจะยังไม่หมดเพราะว่า อีกอ่ะมันมีหลายงานจัด <laughs> มีหลายงานจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการบ้านก่อนนะครับทำงานก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จัดเรียบร้อยแล้วผมตรงนู้นก็ ขยะผม กระดาษโง่ กระดาษโง่ ก็เดี๋ยวขอ เอาของไปก่อนนะครับผม อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ จัด อะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือ ก็เสื้อผ้าก็หมดแล้ว เรียบร้อย อุปกรณ์การแต่งตัวเข็มขัด เรียบร้อยบัตรนักเรียนก็แล้ว เรื่องสายของแม่ก็แล้วถุงเท้าก็แล้ว รองเท้าก็เหลือปัดฝุ่นนิดหน่อยก็ ใกล้เรียบร้อยแล้วก็ทางสอน อะไรทุกอย่างก็ครบหมดแล้วนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนที่นี่ในสมุทรสาคร ขอให้ปลอดภัยและ ปราศจากโรคนะครับผมตอนนี้ก็พยายามกักตัวที่อยู่บ้านเนาะเรียนออนไลน์ก็ดีแล้ว พยายามอย่าออกข้างนอกเยอะเกินไปออกเฉพาะถ้าจะออกก็เฉพาะที่จำเป็นนะครับผม สำหรับผมที่ผมเคยออกไหมผมก็เคยออกเป็นเรื่องจำเป็นนะครับผม คือเรื่องของงานเอกสารอะไรเงี้ยผมต้องไปทำ นะครับผมตอนนี้ก็ 10:04แล้วนะครับผม เนี่ย 10:04แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดพรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ตามข่าวสารของโรงเรียนนะ ที่ได้ดูไปต้นคลิปนะครับผม ก็ จะบอก ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม และเจอกันคลิปหน้า นะครับ เจอกันนะครับ นี่นะครับก่อนจบ ก่อนจบคลิปนี้ก็ ผมนี่มี ตอนนี้ก็ช่องผมก็เริ่มทยอย ขึ้น16 ซับแล้วนะนี่ใครไม่ดูแบ็คบีโก้ไลฟ์ในครอบครัวฟ้านะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมนี่นะครับ ผมเซฟทุกอย่างผมดูไปประมาณ2 ชั่วโมงนะ พี่แค่ไม่ลงนะแล้ว EP 2 เป็นเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์มาก เป็น พี่เนมได้มา call กับผมนะครับผม <laughs> ผมก็ดีใจนะครับผม ก็ไม่คิดอย่างนั้นหรอกเพราะว่าผมก็ไม่อยากได้ เสื้อก็อยากได้ไหมก็ไม่ค่อยซีเรียสครับผมก็ทำกิจกรรมได้เสื้อก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ขอได้แค่คอก็พอครับผมก็ขอมีความสุข ก็ผมก็ได้แล้วที่เสือก็ขอ แล้วขอให้จำผมได้ก็พอแล้วนะครับก็ผมขอมีความสุขกัน และสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับปิดกี่รอบเนี่ย ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้ว
君にすれ。